ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็มาอยู่กันกับเกม Two Point Hospital นะคะ part สามกันแล้ว โอเค ตอนนี้เรามาอยู่กันถึงไหนแล้วนะ เราอยู่ที่ Lower Block อันนี้เป็นโรงพยาบาลโรงพยาบาลที่สองที่เราขยายพื้นที่ไว้ เราจะมาสร้างไอ้ตรงพื้นที่ใหม่ที่เพิ่งสร้างมาแล้วกันนะ อ่ะ ทีนี้ อ่ะ นี่ไงที่พื้นที่ที่สร้างใหม่ ทีนี้ตรงเนี้ยช่วงอาคารใหม่เนี่ยมันคือแบบ มันเต็มมากๆ อันนี้เดี๋ยวนะ นี่ใครเนี่ยดาราดังเหรอ สอง สองดาว คลิกได้ไหมเนี่ย เออ คืออะไรอ่ะ อันนี้ ฉันไม่ต้องการที่จะเดินไปเดินมาหรืออะไรก็ตาม ฉันไม่ได้แปลกนะ ฉันแค่อยากจะมองเห็นด้วยตาของฉันเอง อ๋อ อันนี้เขาเขามี challenge มาให้เรานะคะ ก็คือได้รับเงิน หนึ่งแสนดอลลาร์ อ๋อ time limit เก้าสิบ วัน ได้เป็นรางวัลเป็นบวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ happiness why not accept ไปเลย ทีนี้เราอยากรู้ว่าไอคนนี้มันคือใครวะ ไอเนี่ย ไอดาวติดหัวเนี่ย มันไม่ขึ้นชื่อด้วยนะ เป็น visiting เป็นเหมือนเขาใส่เขาใส่หมวกเป็นวิศวะน่าจะเป็นแบบพวกคนก่อสร้างหรือเปล่า โอเค เรามาเริ่มกันต่อเลยแล้วกันทีนี้เราต้องการอะไรเพิ่ม อ่า อยากได้ staff room level สี่ โอเค staff room เหรอ staff room เราเพิ่มอะไรได้บ้างนะ อันนี้อะไรเนี่ย ต้นไม้ตายเหรอ ต้องให้คนมาซ่อมนะ โอเค อ่า staff room เราอยากให้มีตอนนี้มันเลเวลเท่าไหร่แล้วนะ อ่าฮะ เลเวลสามนิดนิด โอเค เราเพิ่มของ นี้มี เอ่อ ใส่รูปอ่ะ รูปตึ๊ดอ่า เพิ่ม เพิ่มอันนี้ ได้ไหมเนี่ย ขยายห้องแล้วกัน ขยายห้องแล้วกัน โอเค ต้นไม้
Deluxe Clinic calling doctor.
โอเค เราเพิ่มต้นไม้หน่อยไหม อ่า ตัวนี้ก็เขียว ไม่ไม่ มันเพิ่มห้องอื่นแล้วกัน ก็โอเค เอาถังขยะมาสักหน่อย แล้วก็เพิ่มล็อกเกอร์ ล็อกเกอร์ ล็อกเกอร์ ทีนี้มันสามารถปลดล็อกพวกนี้ได้ แต่ว่าต้องใช้เงิน ต้องใช้เงินในการปลดล็อกนะ aircon สองร้อยดอลลาร์ อ่ะ ปลดล็อกไป อันนี้มันคือทำให้อากาศถ่ายเทหรือเปล่าไม่รู้นะ แต่น่าจะดี
The Holistics company, known to some as Hemp,
อ่ะทีนี้เวลเท่า ไหร่แล้วเนี่ย ยังเวล สามอยู่เลยเหรอ
is in trouble again.
ไม่เพิ่มเลยเหรอ
Apparently, Elixir,
เพิ่มมานิดเดียวเองอะ
their latest product, which claims to
โอเค
cure all ills,
อ่าเพิ่มล็อกเกอร์
is in fact nothing but pine-scented prune juice.
ล็อกเกอร์
East.
อืม แล้วก็เพิ่มพื้นที่ตรงกลางนี้อย่างว่างเลย ไอชั้น ชั้น shelf ขายของอยู่ไหนวะ อ่ะ เพิ่มหน้าต่างไหม ได้ไหม หน้าต่าง armchair อีกอันหนึ่ง โอเค แล้วก็ มันมีไม่เยอะอะ มีแต่รูป เพิ่มทีวีไหม ทีวีต้องปลดล็อกเท่าไหร่ สามร้อยดอลหูแพงใช่ไหม เอา เอา ตั้งเอียง ตั้งเอียง อ่ะ เวลสามยัง เวลสี่ยังเนี่ย ยังอีกอะโอ้โห ต้องเพิ่มอะไร อีกเนี่ย เยอะแล้วนะ เงินก็จะไม่พอ ที่ ดับไฟ อะไรอีก อ่ะ drink machine แล้วก็หาตัวอื่น Energy Drink อ๋อ มันไม่ได้ใช้เงินไหม มันใช้ไอ้นี่ตัวเนี่ย ไอ้ตัว K ใช้เงินนี่ด้วยใช่ไหม ใช้ K นี่ด้วย แล้วก็บวกกับเงินดอลลาร์อีก โอ้โห ไอ้นี่แดงๆนี่คือก็คือเราเงินไม่พอนั่นเอง อัน อันนี้ไง อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้น่าเล่นจัง อืม เป็นเหมือนตู้ เหมือนตู้ candy ได้อยู่ เราจะเพิ่มอะไรกันเนี่ย เพิ่มได้น้อยจัง เพิ่มได้น้อยจัง เดี๋ยว staff เอาไว้ก่อนแล้วกันนะ เอา เดี๋ยว ผิด staff room เฮ้ยเอามาเสร็จไป quest เพิ่ม อ่ะ snack machine ให้อีกตู้นึงเลย เพิ่มไหมเนี่ย อ่า เพิ่มอันนี้ให้อีกตู้หนึ่ง อืม เย็นเย็น เย็นไหมล่ะ อันนี้วางได้ไหมเนี่ย โอ๊ย เมื่อได้แล้วเนี่ย ลอง เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ต้นไม้อะ ต้นไม้อีกแล้วเหรอ อะไรก็ต้นไม้ต้นไม้ เพิ่ม ต้นไม้เต็มห้องแล้วเนี่ย ต้นไม้อีก วางไม่ได้แล้วอ่ะ มันเต็มแล้วอ่ะ รูปแม่งให้เต็มห้องไปเลย อ่ะ อีกนิดนึงจะผ่านแล้ว อ่ะ อ่ะ เร็วสี่แล้ว รูปเต็มห้อง โอเค เรียบร้อย พักกันให้สบายนะจ๊ะ อันนี้มีใครเขาอะไรเนี่ย อันนี้คืออะไร เอา เดี๋ยวนะ Nurse Kevin อ๋อ อันนี้ challenge เมื่อกี้หรือเปล่า อันนี้
You're listening to Harrison Wolf
ขึ้นเงินเดือน อีกแล้ว อันนี้ เป็นใครเนี่ย
on Two Point Radio.
จาก
I went to the Cirque du Parfait recently.
คุณหมอ จากนักเรียนแพทย์กลายเป็นแพทย์
I was impressed by how experimental the acts were,
เต็มตัวแล้วนะ เขาต้องการ เพิ่มเงินเดือนก็อ่ะ เพิ่มไปเข้าไป
till I realized I was facing the wrong way and just looking at the tent wall.
ประมาณนี้ แล้วก็มีอะไรอีก อันนี้ คุณจอชเวิร์ดส่งรายงานจากเขาล่าสุดมาให้เราเยี่ยมชม ประมาณสามสิบหน้า เราไม่ได้อ่านแต่ไฟล์สรุปว่าหนึ่งใน หนึ่งในการแพทย์ที่ดีกว่าใน เมืองของเรา จุดหมายปลายทางถูกกำหนดให้เป็นที่ชื่นชอบ เดี๋ยวนะ งงมาก รายงานนี้ให้กำลังใจจากบุคคลที่มีอิทธิพลในการดูแลสุขภาพเขตก็คือเหมือนกับว่าคล้ายๆการ การดูแลสุขภาพในเมืองมันดีขึ้นหรือเปล่า ได้มา ห้าพัน อันนี้ต้องการเพิ่มเงินอีกแล้วจาก จากนักเรียน จากนักเรียนพยาบาลก็เป็นพยาบาลเต็มตัวอะ เพิ่มแน่นอนจ้า เพิ่มเงินอีกแล้ว อ่ะ เพิ่มไปให้หมด อันนี้ assistant ไม่ไม่แพงมากนะจ๊ะ อันนี้เป็น challenge เอ่อ รักษาผู้ป่วยเจ็ดคน ด้วยเอ่อหัวรถไฟ ที่ treatment room โอเคได้ why not
Patients with lightheadedness are arriving.
อันนี้ โอ้ ไอ challenge ที่เรารับเมื่อต้นคลิปมันเสร็จแล้วนะ ชิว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 ๆเลยจ้า อันนี้ quest หัวรถไฟ
Doctor to G P's office.
เนี่ยนะ แลบหัวรถไฟอยู่นี่วะ มันประตูมันเอาย้ายประตูไปตรงนี้ดีกว่ามั้ง เนาะมันดูจะได้เข้าง่าย อืม ย้ายประตูมาตรงนี้ อ่ามันจะได้เข้ากัน เข้ากันพอดี ขอเก้าอี้สักต้นไหม วางได้ไหมวะน่ะ เก้าอี้ อ่า
Doctor required in Pads Lab.
อืม ดูดีมีระดับ โอเค ต่อไปอะไรดี โอ้ Award of the Year Review มาแล้ว
We're close to award season.
เราจะได้อะไรบ้างนะ อันนี้ไม่รู้มันมันครบรอบเป็นปีหรือว่าเป็นเดือนหรือว่าเป็นอะไรนะ เรา Open All ไปเลยแล้วกัน ได้ Doctor of the Year นะคะ แล้วก็ Employer of the Year แล้วก็มีไม่ตายไปไง ไง ไม่มีใครตายเลยเว้ย การบริหารอันดีเยี่ยม แล้วก็นี่เป็นผู้ป่วยเลือกที่จะมาโรงพยาบาลของเรานะคะ อืม Leader Board อันนี้ ไม่ค่อยเท่าไหร่ อันนี้ก็จะเป็นของคนอื่นปะ ไม่แน่ใจนะ กำไรเยอะ ขึ้นนะ โอเค เป็นไปได้ด้วยดี โอเค อันนี้ขาดหมอใช่ไหม เอ่อ ขอหมอ ขอหมอ เอ่ ออ่ะใช่
Of your cheap artificial medicine.
เดี๋ยวเดี๋ยว คนไข้เยอะมากเดี๋ยว
So stay at a Holistics hospital,
ขอ ขอสร้างห้องเพิ่มก่อนนะไอห้องถอดหัว
where our natural remedies are so expensive, they just have to be.
เอ้ย ถอดหัว รถไฟจะได้ทันท่วงที อันนี้อะไร เดี๋ยว ไอโรงพยาบาลนี้ไม่ได้หนึ่งดาวแล้วใช่ไหม เขาอยากให้เราไปที่อื่น เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน ขอ ขอ ก่อนได้ไหมเนี่ย ให้ย้ายอยู่นั่นแหละ เดี๋ยวนะ ไอจิตแพทย์เรามาทำงานนี้ก่อนแล้วกันนะอ่ะ แล้วก็มีแพทย์คนนี้ต้องการแพทย์อีกคนนึง เอาคนนี้ละกัน ตอนนี้มีเงินเยอะอยู่ จ้างหมอแพงๆได้ นี่เอาเก้าอี้ เก้าอี้เซ็ตเลยจ้า นั่งกันไป แล้วก็ drink machine อำนวยความสะดวกกันสักหน่อย ก็ต้นไม้ ต้นไม้ เพื่อความ นี่มันขึ้นแบบว่าฉุกเฉินแล้วคือแบบต้องรีบรักษาแล้วเนี่ย คือไม่เห็นไงว่ามันมีคน คนไข้เยอะขนาดนี้ ต้องเพิ่มอีกห้องหนึ่งไหมเนี่ย น่า น่าจะพอนะ เดี๋ยวเราเอาห้องสร้างห้องไอ้นี่เพิ่ม วอร์ด ห้องวอร์ด เดี๋ยวหลอดไฟก็จะไม่ทันอีกแล้วเนี่ย โห เดี๋ยวเราก๊อปปี้มาเลย มาไว้อีกห้องหนึ่งนะ อ่า แล้วก็ขอหมอ ของคนนี้เลยแล้วกัน มาทำงานนี้ก่อน เรียบร้อย เนี่ย จะน่าจะดีขึ้นนะ ตรงนี้มันดูแออัดมากเลยอะ ต้อง มันไม่ ไม่มีทางเดินมันตรงเนี้ย เดี๋ยวย้ายทางเดิน ย้ายก่อน ตรงนี้ก็จะติดนี่หว่า นี่อะไรเนี่ย ไอ้นี่มันห้องใหญ่ไปปะ เราลดเนี่ย ไม่มีทางเดิน เอ้า เดี๋ยวเดี๋ยว ผิดผิด อืม นี้ก็ถูกแล้วนี่นา ไม่ได้เหรอ เอาประตู อ่ะ มาทางนี้ ไม่ได้เหรอ เดินไม่ได้ มันขาดอะไร เรางั้นเราย้ายไอ้ห้องเนี้ยไปตรงนู้นดีกว่า มันที่เยอะเกิน ใหญ่เกินไป ลก แล้วเราก็ อันนี้ห้องนี้มันก็ใหญ่ไป ลบหน่อย หรือว่าไม่ได้ ไม่ได้ มันคงจะเล็กไปอ่ะ เออ เนี่ยเห็นไหม มันเล็กไป อย่างเมื่อกี้มันก็แบบ มันบังคับ เออ มันบังคับให้ย่องห้องมันต้องใหญ่ขนาดนั้น Special Report โอ้ perfect มากเลย คุณรักษา คุณรักษา โอ้ เยี่ยมมากเลย เรารักษาผู้ป่วยทั้งหมดแล้ว ตอนเนี้ย ถึงเวลาที่จะได้รับรางวัลใหญ่ อ๋อ เราทำ challenge ไอ ไอหัว หลอดไฟเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ได้ตังค์ ดีแฮะ เงินไหลมาทีมา ทีนี้น่าจะโอเคแล้ว วันนี้โดนดีเลย อืม อันนี้ไม่เข้ามุมให้ เราย้ายมาไว้ตรงนี้ก่อน อืม แล้วก็ copy ห้องสตาร์ เอ้ย copy ห้องน้ำก่อนละกัน เอาห้องน้ำก่อน ไม่ใช่ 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 copy ห้องน้ำมาไว้ที่นี่ที่หนึ่งแล้วก็ย้ายประตูหน่อย ได้ไหมเนี่ย ประตู อ่ะ โอเค เรียบร้อยแล้วต้องการอะไรอีก ตรงนี้มัน อัปเกรด ได้เลย อัปเกรด หนึ่งเครื่อง เราจ้างพันลงมาเพิ่ม จ้างพัดลมที่พันลงที่ซ่อมได้มาไว้ แล้วก็อันนี้อัปเกรดเครื่องได้ไหมวะ อันนี้อัปเกรดได้ ราบรื่น โอเค โรงพยาบาลนี้ โอเคนะ เดี๋ยวเราลองมาดูโรงพยาบาลถัดไปไหม
A warm greeting to you all this fine morning, especially those of you in Flottering,
อ่า เฮ้ย อันนี้อะไรวะ
where renovations have been completed on the bridge that leads to the town's ancient castle.
Buffering Buffering now available เปิดแล้วจ้า
Officials say people crossing over will no longer need to wear parachutes and life jackets.
ตอน นี้ ไป อันนี้อยู่ ไกลจากที่เก่าเหมือนกันนะ
Ah, it just won't be the same.
มันเหมือน คราวก่อนนี่มันไม่ใกล้ไม่ไกล โอเค เราอันนี้โอ้โห เราต้องเริ่มจากศูนย์อีกแล้วเหรอ นะ เอา เดี๋ยวก่อน เอาเด็ก เอา อันนี้ก่อน reception มาก่อนนะ โอเค แล้วก็เราก็ต้องมี จี พี จี พี Office มี Basic สิ โอเค ไว้ตรงนี้ ก็ นี้ โอเค จี พี มีสักสอง ติดประตู เรียบร้อย โอเค แล้วเราต้องมีห้องยาด้วย ห้องยา อันนี้พื้นที่นี้มันยาวๆ มันจัดยากจัง อืม ไม่ได้ ตรงนี้แล้วกัน เฮ้ย เดี๋ยวมีคนมาแล้วเหรอ นี่เปิดเหรอเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะ เอ่อ เอ่อ assistant
Food brought from home will be confiscated and in all likelihood eaten.
เอาคน เก่งๆมาเลย แล้วก็ต้องมีหมอสองคน
My therapist says I need to relax more, find a hobby.
อื ม
If you have any suggestions, please send them in.
อืม
I'll keep you posted on how my search goes.
แล้วก็ ต้องมีพยาบาลคนหนึ่งดูแลละ ห้องยา
Anything's better than my last hobby,
นี่
collecting traffic cones.
เรียบร้อย มีอะไรอีก วอร์ด ต้องการห้องวอร์ด bed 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 face โรค bed face ต้องการที่จะนอน แน่นอน แป๊บหนึ่งนะจ๊ะ วอร์ด ขอใหญ่ๆเลยนี่ ห้องวอร์ดจะได้ นอนได้เยอะๆ เยอะๆไปเลย ในหลายเตียงไปเลย เรียบร้อย ต้องมีคนดูแลใช่ไหม ที่นี่ อ่า ต้องมีนางพยาบาล อ๋อ นางพยาบาลคนนี้เข้าไปดูแลได้ อ่ะ เอ้า ต้องการคนอยู่ดีอะ พยาบาลสักคน ดูแลที่นี่นะจ๊ะ อ่ะ ได้แหละ โอเค ก็ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราหยุดไปที่ อะไรนะ ที่นี่ที่ไหนนะ Puffering ที่นี่ก็เป็นที่ใหม่นะคะ มีที่ขยายต่อเติมอีกเยอะเลยนะ โอ้ ต้องถล่มบ้านคนอื่นเขาให้มาเป็นพื้นที่โรงพยาบาลแล้วนะ โอ้ ตรงนี้มันเป็นแบบโซนเมืองเลยนะ เออ บ้านมันน่ารักดีจังเลย นี่เราสามารถถล่ม ถล่มบ้านเขาเรามาสร้างโรงพยาบาลได้ไหม โอเค เราประมาณนี้ก่อนนะคะ แล้วก็มาเริ่มที่ใหม่กันอีกแล้วนะ ได้ดาว ได้หนึ่งดาว ได้หนึ่งดาว แล้วก็มาเริ่มใหม่อะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ช่องนี้นะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดแชร์ หรือว่าถ้าใครมีคอมเมนต์อะไรก็พูดคุยกันได้ใต้คลิปเลยค่ะ ไว้เจอกัน part หน้านะคะ บ๊ายบาย